เรามาชมการแข่งขันในสาย เอฟ นะครับทั้งสองสนาม ในสนามที่หนึ่ง เอส ที ฟุตบอลพบกับราชสีมาวิทยาลัย ในสนามที่สอง
ไม่มีเลย
เราจะดูหน้าเจ้าที่เราคอยดู การถ่ายรูปทีมนะครับ เมื่อรู้ว่าทีมของท่านได้เข้ารอบ สามสิบสองทีมรอบ final แล้ว ในรุ่นสิบห้าปีก็คิดค้นในเรื่องการลูกล้ำหน้านะครับเพื่อให้นักกีฬานั้นได้
แอดมินรวมถึง
มีทักษะในการเล่นศูนย์หน้าไม่ใช่จะรอยืนรอรับบอลอย่างเดียวครับต้องวิ่งมาหาบอลหนีการประกบ
ทักทายกับทาง ทีมถ่ายทอดสดกันได้นะครับ
นะครับ หาช่องว่างนะครับแล้วการเล่น
เข้าสู่คู่ที่หกกันแล้วครับครึ่งทางครับในวันนี้ครับ <laughs> วันนี้นี่อยู่กันสิบสองคู่นะครับ เป็นพิริยพงษ์ช่วยนวลนะครับแล้วเปิดอีกหนึ่งครั้งก็ผู้รักษาประตูทุบออกมาได้เอาเลยครับได้ย้อนเลยครับทางด้านกาญจนาภิเษกกาญจนาภิเษก กระบี่นะครับ ให้มาด้านซ้ายแล้วกระชากกระชากมาโอ้โหต่างคนต่าง แม่สไลด์จังหวะนี้แล้วได้เป็นเตะมุมครับ เปิด ตัดเข้ามาด้านขวาสวยมากครับแล้วตัดเข้าในยิงเลยครับแล้วบอลโอ้โห ว่าจะฮุกอยู่แล้วครับปัดออกไปก่อนดีกว่าครับไม่ต้องคิดเยอะครับ พิพัฒน์ บุญสมันครับ เปิดมาแล้วหม่งทิ้งไว้ได้ครับ ย้อนกลับมาการจนาภิเษกกระบี่ครับ โอ้โหเกี่ยวเล่นได้ก่อนครับ แล้วทะลุขึ้นมาด้านซ้ายครับขึ้นมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหทำอะไรไม่รู้ครับแม่จิ้มบอลออกไปครับ เปิดมาหม่งย้อนกลับมาครับพลิกกลับมาได้แตะหนึ่งจังหวะเขี่ยออกมาด้านขวาแล้วเปิดหักเข้ามาเข้ามือเสาประตูครับจะผ่านเข้าสู่ช่วงสิบนาทีนะครับยังศูนย์ศูนย์กันอยู่ครับเกมคู่นี้ เปิดกลับขึ้นมาเลยครับดักไว้ได้ย้อนกลับไปอีกแล้วหวดเลยครับโอ้โห เป็นประตูนะครับ มาจังหวะเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะเข้าหน้าต่างครับเป็นประตูนะครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับโอ้จังหวะหนุนกลับมาแล้วหันเข้าซ้ายนี่ก็หวดเลยครับ โอ้ครับหมายเลขเก้าของกาญจนาภิเษกนะครับทางด้านศิวัฒน์บุญทิพย์ครับ แล้วเปิดมาโอ้โหมาเสาแรกเลยครับไม่ได้ประตูครับ เกือบจะมุดเข้าไปแล้วครับ นี่ครับแหมไม่มีน้ำปุ๊บไม่มีอะไรมา ทำลายจังหวะนี้คล่องมากครับพิรพลนะครับ เอาละครับได้ย้อนแล้วครับทางด้านกาญจนาภิเษกกาญจนาภิเษกให้มาจังหวะนี้ สไลด์ทิ้งออกไปได้ครับ บอลก็ดูเหมือนจังหวะหลังจากได้ประตูขึ้นนำก็ดู หายไปเหมือนกันนะครับเกมของกาญจนาภิเษก แล้วไหลตามช่องมาสวยครับแล้วแตะพยายามหาจังหวะยิงโอ้โห ว่ายังใช้เท้าเซฟได้แล้วก็ตะปบเอาไว้ได้ครับ บอลขึ้นมาครับของทางด้านคลองโคนอะคาเดมี่ ยิงหักข้อจังหวะนี้ก็เบาไปค่อนข้างเยอะนะครับ ศูนย์หน้าของคลอง เปิดขึ้นมา บอลพักบอลลงได้แล้วเกี่ยวมาจังหวะนี้ หักมา ยิงไม่ได้ครับ บอลปั๊มมาได้ของคลองโคนอะคาเดมี่เปิดมาก็ยังไม่ดีครับเคลียร์มาก็ยังไม่ได้ครับเอาเลยครับได้ย้อนแล้วครับทางด้านกาญจนาภิเษกกระบี่ครับ ขึ้นมาครับแล้วหักไม้กับเพื่อนโอ้โหไปเสียจังหวะสุดท้ายครับอิทธิพันธ์ นี่ครับ ให้ออกมาขวาเลยครับที่แสงทองแสงทองเปิดมาหูวีมาแต่ว่าพีรพลเข้าแต่ทำอะไรไม่ถนัดครับครับ กาญจนาภิเษกกระบี่ครับทุ่มเข้ามาแล้วพลิกได้สวยอีกแล้วครับโอ้โห ว่ากระชากขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้เปิดมาก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับทางด้านอิทธิพัฒน์ครับ พีรพลก็เกี่ยวไม่ติดครับของคลองโคนอะคาเดมี่ บอลที่กาญจนาภิเษกกระบี่ให้ตามช่องมาเกี่ยวเข้าขวาแล้วยิงเลยครับโอ้โหอย่างคมเลยครับ มาขยับเป็น สองศูนย์ ครับทางด้าน กาญจนาภิเษกกระบี่นะครับโดยอิทธิพัฒน์ บุตรสมันครับ เอาละครับพลิกขึ้นมาได้ของทางด้าน กาญจนาภิเษกกระบี่ครับให้มาด้านซ้าย แล้วยิงอัดเสาแรกเลยครับบอลลอยออกไปไกลครับ ดีน้อยนะครับจะเปิดจากซ้ายครับ ดูว่าเปิดอินสวิงเข้ามาจะเป็นอย่างไรครับ เปิดพุ่งๆมา เข้าไม่ถึงแล้วยิงอย่างบล็อกได้ครับทางด้านกาญจนาภิเษกกระบี่ครับ จะแตะอีกหนึ่งจังหวะก็โดนจิ้มทิ้งออกไปครับธนกรแล้วเป็นบอลของทางด้านกาญจนาภิเษกกาญจนาภิเษกขึ้นมาแล้วแตะจังหวะนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายแม่แต่ตัวไกลตัวไปหน่อยครับทำให้เล่นได้ไม่ถนัดครับ พิริยพงศ์ ให้ออกมาด้านขวาได้ดีครับ แต่เข้าในแล้วย้อนกลับมา คลองมาสวยครับพีรพลพีรพลยิงด้วยซ้ายแล้วพุ่งปั่นเอาไว้ก่อนครับแล้วแปะเข้ามาจังหวะนี้จะปาดเข้ามาให้กับเพื่อนก็ ไม่ตรงเพื่อน ตักย้อยๆมา <laughs> ขึ้นโหม่งไม่ถนัดครับ บอลทุ่มครับของ กาญจนาภิเษกกระบี่นะครับทุ่มมาก็โดนเคลียร์ได้ครับโดยคลองโคนอะคาเดมี่จะให้กับทางด้านภัทรกรก็โดนดักได้ครับ สไลด์ดักก่อนจังหวะนี้เป็นของทางด้านกาญจนาภิเษกกระบี่ครับขึ้นมาแล้วยิงเลยครับโอ้โหพุ่งปัดออกไปได้ครับมาเกือบที่จะมุดเสาแรกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ คลองมาซ้ายแล้วเปิดโค้งมาแล้วเข้ามือเสาประตูนะครับขอนอนสักหน่อยครับ ขอเวลานิดนึงครับ เวลาหลังแล้วนะครับดูว่าผู้ ทางด้านผู้ตัดสินจะให้ขยายออกไปอีกเท่าไหร่นะครับ เปิดเข้ามาพุ่งปัดได้แล้วก็แต่จังหวะแรกเป็นเหลี่ยมของทางด้าน กาญจนาภิเษกก่อนจะได้ยิงด้วยซ้ายครับก็ยังหลุดกรอบออกไปครับ โดยทางด้านศิวัฒน์วุฒิทิพย์ครับ ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับเป็นทางด้านกาญจนาภิเษกกระบี่ครับเอาชนะคลองโคนอะคาเดมี่ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเกมนี้ครับ